หวัดดีค่ะหวัดดีทุกคนนะคะ หวัดดีทุกคนเด้อจ้าที่เข้าไปดู ที่เข้าไปดูไปชมแม่ค้าเด้อค่ะก็มื้อนี้แม่ค้าก็สิมาเว้า อ่า เรื่องสูตรกล้วยเด้อค่ะ ถ้าว่า แม่ค้า มีคนติดตาม หรือว่าผู้คนเข้าไปติดตาม หนึ่งพัน คนมื้อใดเนาะค่ะ แม่ค้าก็จะมาทำคลิป รีวิว ว่า อ่าแม่ค้าใส่แป้งหยัง ให้ดู เบิด ทุกอย่างนะคะที่เกี่ยวกับสูตรเด้อค่ะ แม่ค้าก็จะมาบอกลูกค้า หรือว่าท่านผู้ชมทุกคนที่เข้าไปชม อ่าช่องของแม่ค้าเด้อค่ะ เด้อค่ะ ถ้าครบ คนติดตาม หนึ่งพัน คนมื้อใด ช่วงนี้แม่ค้าบ่ได้อัปเดตคลิปลงเพราะว่ามันบ่ฮู้ว่าสิ อ่า ลงคลิปหยังเด้อค่ะ เพราะว่าว่าจะขายผัดไทยก็ยังทันได้ขายเนาะค่ะ สถานการณ์แบบนี้ก็เลยบ่กล้าลงทุนอิหยังหลายมากมายเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะแม่ค้าก็สิมาเว้า ให้ฟังว่า ครบ คนติดตาม หนึ่งพัน คนมื้อใด แม่ค้าจะบอกสูตรกล้วย จะทำคลิปสูตรกล้วย ให้เบิ่ง บ่ให้ซื้อ ให้เบิ่งฟรีเลย นี่เด้อค่ะเพราะว่า คันสิทำตอนนี้ มันก็ยังบ่ครบ คนดู คนเอ่อคนติดตาม หนึ่งพัน คนเนาะแม่ค้าก็บอกบ่ได้เนาะ มื้อใดครบ คนติดตาม หนึ่งพัน คนมื้อใด แม่ค้าก็สิทำ สูตรให้เบิ่ง ว่าแม่ค้าใส่แป้งหยังแหน่ ทำวิธีใดเนาะค่ะ ลูกค้าลูกค้าหรือท่านผู้ชมทุกคนบ่มีอาชีพก็ บ่ต้องมาซื้อแม่ค้า แม่ค้าจะเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ ครบคนติดตามมื้อใด หนึ่งพัน คนมื้อใดเด้อแม่ค้าจะทำให้ดูให้ดู ว่าแม่ค้าใส่แป้งหยังแหน่เด้อค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ฝากหน่อยเด้อค่ะผู้ใดเข้าไปดูแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าแหน่แล้วก็กดติดตามแม่ค้าแหน่เด้อจ้ะ จ้า จ้ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะจ้า ผู้ใดเข้าไปเบิ่งแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อค่ะ เพื่อแม่ค้ากะ สิได้เฮ็ดคลิป สูตรกล้วยให้เบิ่งเด้อจ้า แม่ค้าครบคนติดตามมื้อใด หนึ่งพัน คนมื้อใดเด้อค่ะแม่ค้าก็จะมาทำให้เบิ่งเด้อจ้า อันนี้บ่ได้โกหกเด้อค่ะ บอกจริงๆ เว้าอีหลีเว้าจากใจจริงเด้อค่ะ บางคนน่ะ อาจจะถามว่า เอ้า คือบ่ทำให้เห็นตอนนี้เลยแม่ค้าทำให้เห็นบ่ได้เนาะตอนนี้เพราะว่า YouTube แม่ค้าก็ยังบ่ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ คนติดตามยังบ่ผ่านแม่ค้าก็บ่มีรายได้เด้ เฮ็ดก็เฮ็ดไปซื่อๆได้เฮ็ด YouTube ก็ได้มันยังบ่ได้เงินได้คำเด้ค่ะ ยังบ่ได้หยังเด้ค่ะเนี่ย เพราะว่าเราบ่ผ่านกฎมันเนาะ เราบ่ผ่านกฎของ YouTube มันก็จะบ่ได้หยังเด้อค่ะ ทำไปก็ทำไปซื่อๆเด้อค่ะ ต้องครบคนติดตาม หนึ่งพัน คน มื้อใด บ่จ้า แล้วแม่ค้าก็จะมาบอกว่าแม่ค้าใช้แป้งแบบใดใช้แป้งหยังเด้อจ้าแม่ค้าบ่ให้ซื้อ แต่รอรอเด้อค่ะ รอให้คนติดตาม แม่ค้าครบ หนึ่งพัน คนมื้อใดแม่ค้าจะทำให้เห็นเลย ก็ฝากหน่อยเด้อค่ะผู้ใดเข้าไปดูแล้วก็ กดไลค์กดแชร์แม่ค้าหน่อยเด้อจ้ากด Subscribe หน่อยเด้อจ้า อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะกดติดตาม จะได้เห็นคลิปต่อไป จะได้รู้ว่าแม่ค้าใช้แป้งหยัง ค่ะจะทำให้เห็น แล้วก็ขอบคุณคนที่เข้าไปชมไปดูเด้อจ้าคลิปแม่ค้าเด้อ อย่าลืมเด้อจ้า ผู้ใดอยากได้สูตรก็เข้ามาดูแล้วกดติดตามเด้อจ้า หนึ่งพันคนครบเมื่อใดปุ๊บแม่ค้าจะบอกเลยทันทีเลย จะมาทำคลิปบอกเลย ว่าใส่แป้งอย่างแดส่วนผสมแบบใดเด้อจ้า อือหือ ถ้าอยากได้ก็อย่าลืมเด้อจ้า คลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้เด้อค่ะมื้อนี้มาอัปเดต วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีหกสี่ มาอัปเดตให้ดูเด้อจ้า แม่ค้าขายอยู่ตลาดเก้าจินดา อยู่เทิดไทยสามสามเด้อจ้า อยู่แขวงดาวคะนองเด้อจ้า เขตธนบุรีเด้อจ้า ผู้ใดบ่เชื่อว่าทอดกล้วยนี่แซ่บแท้ก็มาชิมได้เด้อค่ะ แล้วก็มาอุดหนุนได้เด้อจ้า หรือว่าจะเข้าไปดูอยู่ที่เพจส่วนตัว ชื่อช่องเพจก็กล้วยทอดกะทิสดเด้อจ้า พิมพ์เข้าไปจะเห็นเด้อค่ะ ฝากหน่อยเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้า ครบหนึ่งพันคนมือใด ครบคนติดตามหนึ่งพันคนมือใดแม่ค้าบอกแน่นอนบ่โกหกเด้อจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อจ้า